ไหนดูซิวันนี้มีอะไรใหม่ EQpods DampingGel จาก Evans มาในกล่องอลูมิเนียมสีเงิน ทรงผืนผ้า ข้างในมีทั้งหมด สี่ แผ่น ไม่ทั้งหมด เจ็ด แผ่นต่างหาก อ่ะ คลี่กันให้ดูเต็ม ๆ ไปเลย แผ่นเล็ก หก แผ่น แล้วก็แผ่นใหญ่อีก หนึ่ง แผ่นนะครับ เป็นไง น่าใช้ไหมอ่ะ มาลองดูกันก่อน แบบนี้ snare off แบบไม่มีอะไรอยู่บนกลองเลย แบบนี้ snare on ไม่มีอะไรอยู่บนกลองเช่นกัน นี่แผ่นขนาดเท่านี้ ไหนลองแปะดูซิ เสียงจะเป็นยังไง อันนี้ snare off และนี่ snare on ฟังทันไหมอ่ะ มาฟังกันใหม่ snare off แบบไม่มีเจล snare off แบบมีเจล snare on แบบไม่มีเจล snare on แบบมีเจล เป็นยังไงบ้าง น่ากิน เอ้ย น่าใช้ใช่ไหมอ่า มีทั้งหมด เจ็ด แผ่น หน้าตา ทั้งกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สนใจอยากดูตัวจริงและแสดงความเป็นเจ้าของติดต่อที่ร้านมิวสิกเลยจ้า